ได้เวลามาเก็บสตรอเบอรี่แล้ว แกเก็บแบบเรียบร้อยเลย เข้าตู้เย็นเลย แกเอาขั้วนออก สุกแล้ว มาซื้อเองเก็บเองจ้ะ จะได้เอาแต่ลูกใหญ่ๆ ข้าวเขาปีนี้ ข้าวบ้านเขาปีนี้เนี่ย ชุ่มชื่นนะ เขียวชอุ่ม ไม่เหมือนบ้านเราเลยแห้ง โอ้ยสวยมาก เขียวชอุ่มสดชื่น อากาศดีค่ะ ข้าวก็เลย ขึ้นเต็มที่เลยทีนี้อย่างสวยเลย เรามาเก็บรอบแรกก็ขายโลละยูโร ปีที่แล้วเรามาเก็บไอ้ตอนสุดท้ายแล้วถึงเหลือโลละ2 ยูโรตอนนี้ ประเดิม โลละ6 ยูโร แต่ที่ตลาดเขาขายลิตรละ8 ยูโร เรามาเก็บเองเราก็ได้แต่สวยๆ คนเยอะค่ะวันนี้คนมาเต็มไร่เลย นี่ โอ้ สวยเลย เราก็เลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆ ลูกเล็กๆเราก็ไม่เอา เราซื้อเป็นกิโล เรามาเอากล่องเดียวจ้ะวันนี้ เก็บกล่องเดียวตู้แข็งยังเต็มอยู่ เก็บไปเยอะไม่มีที่แช่ อยู่ใกล้บ้านมาเก็บตอนไหนก็ได้